เมื่อวานนี้ตำรวจพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลทุ่งครุพร้อมด้วยตำรวจพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบที่เกิดเหตุภายในบ้านอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งค่ะหลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนนะคะเป็นเหตุการณ์ที่ได้รับแจ้งมาบอกว่ามีผู้เสียชีวิต5คนเป็นคนในครอบครัวเดียวกันประกอบไปด้วยพ่อแม่ปู่ย่าแล้วก็ลูกชายวัย9ขวบนะคะ ไปสอบถามเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกันเขาบอกสักประมาณ6โมงเช้า
ครับ
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดค่ะแล้วก็เขาบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนคนในบ้านเนี่ยร้องคล้ายกับคนเจ็บด้วย
อืม
จากนั้นอีก1ชั่วโมงต่อมา7โมง
อืม
ผิดสังเกตแล้วเอ๊ะไม่เห็นมีใครในบ้านเนี่ยตื่นมาส่งหลานไปโรงเรียนเลยก็เลยตัดสินใจเดินไปดูก็เลยไปเห็นผู้หญิงผู้สูงอายุนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้านก็รีบแจ้งตำรวจนะคะถามทั้งเพื่อนบ้านถามทั้งอดีตเพื่อนร่วมงานบอกว่าไม่ทราบแรงจูงใจในการก่อเหตุเพราะว่าคนในบ้านไม่เคยมาปรึกษาหรือว่าเล่าปัญหาอะไรให้ฟังค่ะ
ฮะ
บอกได้ไหม
5 คนค่ะ
ครับ
ปู่ย่าแล้วก็พ่อแม่แล้วก็หลานค่ะแค่นี้ค่ะ
อืม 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 ก่อนหน้านี้อยู่ด้วยกันตรงฝั่งตรงข้ามเป็นเพื่อนบ้านกันมากี่ปีแล้ว
5-6 ปีค่ะ
อ๋อรู้จักกันดีไหมครับ
ก็รู้จักแต่เรื่องส่วนตัวป้าไม่รู้นะ
อืมเห็นว่าทำธุรกิจด้วยเหรอครับ
ค่ะ ค่ะ
พอทราบไหมว่าเขาทำธุรกิจอะไร
ก็ไม่ทราบเห็นก็ว่าเกี่ยวกับพวกน้ำมันเครื่องหรืออะไรเนี่ยค่ะ
อืม
เพื่อขายต่อไปรับมาแล้วก็ขาย
อืมอืม
ค่ะ
ดูแล้วเหมือนเคยมีการพูดคุยปรับทุกข์กันไหมว่าความเครียดอะไรพวกเนี้ย
ไม่มีค่ะ
อืม
ก็คุยกันธรรมดาปกติส่วนมากจะคุยเรื่องหลาน
อืม อืม
ว่าหลานลูกเขาเรียนยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมเคยมาระบายให้ฟังเรื่องปัญหาครอบครัวหรือธุรกิจไหม
ไม่มีค่ะ
เออ
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจในครอบครัวหรืออาจจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัวก็ได้นะคะปัญหาส่วนตัวต่างๆอยู่ในระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุอยู่แต่ทีนี้จากพยานหลักฐานที่พบ
ครับ อืม
เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นการฆ่าคนในครอบครัว
อืม
แล้วก็ยิงตัวเองเสียชีวิตตามเพราะว่าไปพบปืนตกอยู่ใกล้กับร่างของผู้เสียชีวิต1ใน5คนนี้
ฮะคือจิตแพทย์นะครับเขาก็ให้ความเห็นนะครับว่าสาเหตุการฆ่าตัวตายเนี่ยมักจะเกิดจากเขาเรียกว่าสภาวะที่หมดหวัง หรือว่าหมดคุณค่าในตัวเองอาจเกิดจากโรคประจำตัวบ้างเกิดจากโรคซึมเศร้าบ้างหรือว่าใช้สารเสพติดนะฮะรวมถึงปัญหาเศรษฐกิจ ของคนรอบข้างก็สังเกตได้ด้วยเหมือนกันนะทีนี้จะมีสัญญาณเตือนนะครับเช่นบางทีเนี่ยเขาจะแยกตัวออกมานะจากคนอื่นเลยหรือว่าจะมีพฤติกรรมนะครับที่เปลี่ยนจากเดิมไปเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายนะครับเดี๋ยวไปฟังความเห็นของกรรมการสมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทยนะครับ
ในกรณีที่เป็นปัญหาด้านจิตใจนะการรับฟังแต่รับฟังด้วยหัวใจนะ ไม่ใช่รับฟังไปเฮ้ยอย่างนี้ไม่ดีนะไปทำอย่างนี้ได้ยังไงมันเป็นอย่างนู้นอย่างนี้นะคือรับฟังแล้วอย่าไปตำหนิเขา นะรับฟังแล้วเข้าใจหนึ่งเห็นใจในสิ่งที่เขาได้ทนทุกข์คือเขาไม่ทุกข์คงจะไม่มาเล่าให้ฟังหรอก เพราะนั้นก็ต้องรับฟังด้วยมีสติแล้วก็ด้วยหัวใจจริงๆ
เนี่ยคนรอบข้างนี้จริงๆว่าช่วยได้เหมือนกันแต่เมื่อวานนี้เนี่ยคือตำรวจก็พยายามที่จะหาสาเหตุจูงใจนักข่าวก็ ไปสอบถามคนที่เคยร่วมงานด้วยอย่างเช่นวินรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่ว่าเคยรับงานมาก่อน คือ2 เดือนมานี้เนี่ย วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเป็นผู้หญิงนะฮะเขาบอกว่าไม่ได้ถูกจ้างมาราวๆ2 เดือนแล้ว นี้พอไปสอบถามเพื่อนสนิทนะครับของ ผู้ตายคือว่าหนึ่งในผู้ตายนะฮะเป็นผู้ชายนะครับก็ที่ไปพบอาวุธปืนเนี่ยอยู่ข้างๆนี่นะครับ
ค่ะ
เพื่อนเขาบอกว่า คือหลังๆมานี้เนี่ยตัวผู้ก่อเหตุเองเนี่ยนะครับก็ เหมือนพยายามที่จะสอบถามพยายามที่จะมาหยิบยืมเงิน แสนถึง200,000 บาทว่าอย่างนั้นหรือว่าถามด้วยนะครับว่าพอจะมีนายทุนไหม นะครับให้มาช่วยหน่อยเพราะจริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ย คนที่ว่าก่อเหตุมีอาวุธปืนอยู่ข้างๆเนี่ยนะครับ เป็นทหาร แล้วก็ลาออกมา มาเปิดบริษัทเพื่อที่ทำการส่งออกแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยมาเปลี่ยนนะฮะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการรับเหมาก่อสร้างจริงว่าเพื่อนก็เตือนอยู่แล้ว สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวต้องดูเหตุจูงใจหลายๆอย่างด้วย
ค่ะก็ยังไม่ตัดประเด็นเรื่องของธุรกิจ
นะครับ ครับ
ทิ้งไปนะคะยังพยายามหาข้อมูลพยานหลักฐานกันอยู่นะคะแต่ว่าในบ้านเนี่ยที่ตรวจสอบกันไปเนี่ยไม่ได้ทิ้งหลักฐานหรือว่ามีจดหมายหรือไม่มีการส่งข้อความไปให้ญาติหรือว่าใครๆทั้งสิ้นเลย
อืม ฮะ อืม ครับ
นะคะไปสอบถามเพื่อนบ้านเองก็ไม่ได้เห็นสัญญาณที่มีความผิดปกติอะไรก่อนหน้านั้นนะคะเดี๋ยวจะต้องตรวจสอบเพิ่มเติมแต่ว่าจุดเกิดเหตุไม่พบร่องรอยว่ามีการต่อสู้แต่อย่างใดนะคะก็พบ2จุดหลักๆที่พบ
อืม ครับ อืม
ร่างของผู้เสียชีวิตก็คือพ่อแม่ลูกเนี่ยค่ะเสียชีวิตในห้องนอน
ฮะ
ส่วนปู่ย่าที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ยเสียชีวิตในห้องพระนะคะ
ครับก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับถือว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงวานนี้แล้ว